ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอังกาบบุญสูงนะคะ ก็ขอบคุณทางสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลาเป็นอย่างสูงนะคะ ทั้งท่านดนัยนะคะ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะคะ ที่ให้เกียรติทางมหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็โดยเฉพาะนักวิจัยในมหาวิทยาลัยในทุกๆ ปีเลยนะคะ ที่มีโอกาสมาร่วมงานของเทศกาลผีตลกอำเภอท่าปลานะคะ ซึ่งจัดได้ยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดนะคะ เพราะว่าเราเห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนในพื้นที่นะคะ ก็ในส่วนของนักวิจัยค่ะ เราก็อยากที่จะพัฒนาต่อยอดหรือว่ามีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่หรือว่าเศรษฐกิจของคนในชุมชนด้วย นักเรียนหรือว่าน้องๆในพื้นที่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่นะคะ ก็อาจจะเอ๊ะจบไปแล้วทำอะไรได้นะคะเนี่ยค่ะ อย่างงานวิจัยที่เราทำนะคะ พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเราเอาตัววัสดุในพื้นที่มาต่อยอดนะคะ มีแนวความคิดมาจากการเอาพืชอัตลักษณ์หรือพืชเศรษฐกิจนะคะ มาพัฒนา แต่ไม่ได้เอาแบบตัวตั้งต้นมานะคะ เอาเศษที่เหลือแล้วนะคะ ยกตัวอย่างอย่างของอำเภอท่าปลานะคะท่าปลาเนี่ยเรามีพืชเศรษฐกิจคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เราลองเอามาทำสีย้อมอย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นโทนสีนี้ค่ะ สีน้ำตาลอ่อนสีนี้ค่ะนี่ค่ะท่าปลาจะมีพื้นที่นะคะของบริเวณนะคะมากที่สุดนะคะ 20% อันนี้เอามาออกแบบเป็นในกี่หนึ่งเนี่ยเราเอาทุกสีเลยนะคะ ของทุกอำเภอมาใช้นะคะ ก็จะมีการนำเอาเม็ดนะคะ จากเปลือกเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เปลือกตัวเปลือกที่กระเทาะแล้วอะค่ะ แล้วก็ตัวใบนะคะ แล้วก็เปลือกลำต้นค่ะ เอามาย้อมสีนะคะ ก็จะได้เฉดสีนี้นะคะ ในส่วนของเส้นใยค่ะ ถ้าปลาเรามองที่ข่า
มีเยอะครับ
ใช่ค่ะ
มันมีเหตุผลอะไรครับที่ว่าข่าที่จะเอาข่าครับอาจารย์
เราได้ข้อมูลจากทางพัฒนาชุมชนนะคะพี่แอนให้ข้อมูลว่ามีเยอะเลยที่ผลิตแล้วก็เป็นอินทรีย์ด้วยนะคะ
ข่าอินทรีย์
ผักละค่ะที่เป็นเทรนด์ของโลกในปัจจุบันนะคะ ที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ตัวนี้แทนที่จะเป็นเศษขยะ แต่ว่าเราเอามาสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ เอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ อย่างพอทอออกมาแล้วเนี่ยเราตัดเย็บได้หลายอย่างเลยค่ะ ยกตัวอย่างตัดเป็นชุดก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานวิจัยก่อนหน้านะคะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกก็คือเป็นใยเปลือกทุเรียนค่ะ
ครับผม
ใยเปลือกทุเรียนจะเห็นว่ามีความหนานะคะเวอร์ชันแรกแล้วก็หยาบหน่อยนะคะ ทีนี้พอเอามาตัดเย็บเราก็มาผสมกับผ้าในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ อันนี้ถ้าต้นทุนต่ำหน่อยก็จะเป็นมัดหมี่เทคนิคมัดหมี่นะคะ จะราคาต่ำกว่าพวกงานจกเนาะแต่ในพื้นที่อำเภอท่าปลาเราจะมีเทคนิคการทอที่เป็นผ้าจกเป็นผ้า ของไทยยวนนะคะ ท่าปลาลับแลตรอนอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นไทยยวนนะคะ ทางมัดหมี่จะเป็นผ้าลาวไทยพวนนะคะ ก็จะเหมือนกับทางอีสานอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เป็นผ้าของทางบ้านโคกฟากท่าน้ำปาดอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ผสมนะคะ เห็นว่า เราไม่ต้องอัดกาวหนาข้างในนะคะ เพราะว่า
อ๋อมันต้องมีผ้า
ผ้าเนี่ยจะอยู่ตัวอยู่แล้วนะคะ ก็เหมาะที่จะเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋าก็ได้ หรือว่าเป็นชุดคลุมลักษณะที่ มีความคงตัวสูงนะคะ ตอนนี้ใยเปลือกทุเรียนเนี่ยปีนี้ก็มีการพัฒนานะคะ ล่าสุดก็คือทำให้ใส่สบายมากขึ้นค่ะผู้ใหญ่แล้วก็ค่ะทางด้านไหนจะนิ่มขึ้นนะคะแล้วก็จะเห็นว่า ลายน้ำไหลเนี่ยค่ะจะโปร่งแสงเห็นไหมคะ
ครับผม
ค่ะถ้าส่องกับแสงเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมีช่องระบายอากาศที่ทำให้เราใส่สบายมากขึ้นนะคะ เทคนิคก่อรวงนี้นะคะ เป็นการผสมร่วมมือภูมิปัญญากับของน่าน ที่บอกว่าอุตรดิตถ์แพร่น่านที่ราชภัฏอุตรดิตถ์เราลงพื้นที่วิจัย เพราะฉะนั้นวัตถุดิบ เอาจากอุตรดิตถ์ไปนะคะ เส้นใยอะไรต่างๆ เทคนิคการทออย่างเงี้ยค่ะนะคะ เราสามารถที่จะเชื่อมโยงภูมิปัญญาให้เกิดมูลค่าแล้วก็กระจายรายได้หลาย ๆ พื้นที่นะคะ โดยปกติค่ะจะตัวเส้นใยพวกนี้ค่ะยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องผสมฝ้าย เพราะว่าถ้าใช้ตัวเส้นใยของเขาเอง 100% น่ะจะหยาบแล้วก็จะขึ้นรูปออกมาค่อนข้างยากนะคะ ขนาดเส้นใยยาวอย่างสับปะรดเองนะคะเนี่ยค่ะอันนี้เส้นใยสับปะรดแบบ 100% จะไม่เหมาะในการนำมาทำเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะแต่อันนี้เป็นใยขัดผิวอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นใยสับปะรดแต่ถ้าพอเป็นเสื้อผ้านะคะยังไงก็ต้องผสมฝ้ายค่ะพี่
อ๋อครับผม
ค่ะ ก็คือ อันนี้ก็เป็นใยใบสับปะรด
ยังทิ้งฝ้าย
ค่ะยังทิ้งฝ้ายไม่ได้ เปลือกใยเปลือกทุเรียนยังไงก็ต้องผสมฝ้ายเหมือนกัน แต่ว่าอัตราส่วนในการผสมจะ 80 60 40 20 แล้วแต่การนำไปใช้งานค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใยจาก สับปะรดนะคะใยใบสับปะรด อันนี้ก็ได้เครือข่ายจากทาง เชียงรายนะคะเขาจะมีสับปะรดอยู่ด้วย แล้วก็มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับกลุ่มในพื้นที่เรา ค่ะใช่ค่ะของเราเป็นห้วยมุ่นที่ได้ GI นะคะก็เป็นพืชอัตลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ล่าสุดตัวนี้ค่ะใบอ้อย เส้นใยจากใบอ้อยใบอ้อยที่ไหนมีเยอะคะ
พิชัย
พิชัยใช่ค่ะเห็นไหมคะว่าตอนนี้เรามองออกแล้วเราไม่ต้องไปแข่งเลยว่า
ใครจะมาแย่งกัน
จะต้องเป็นลายอะไรใครเป็นเจ้าของไม่ต้องค่ะหาอัตลักษณ์จากแต่ละพื้นที่จากวัสดุในปัจจุบัน เกษตรกรมีรายได้เหลือปุ๊บเราเอามาทำผลผลิตเพื่อ สร้างรายได้เพิ่มให้กับพื้นที่นะคะอ่ะใบอ้อยก็ให้พี่ชัยไปนะคะแล้วก็ในส่วนของใบอ้อยเนี่ยล่าสุดที่มีการอบรมโดยอุตสาหกรรมจังหวัดนะคะให้งบประมาณในการพัฒนามาแล้วก็ต่อยอดจากงานวิจัยของดร.สรันนะคะตัวนี้ในพื้นที่ของเราเองเนี่ยค่ะ มีโรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์ก็มาให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีการซักการปั่นอะไรต่างๆเดี๋ยว เร็วๆนี้ค่ะจะเห็นงานวิจัยที่พัฒนาต่อยอดร่วมกันของเครือข่ายด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะ ของใยสับปะรดเนี่ยนี้เราได้การสนับสนุนมาจากศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ขอแหล่งทุนภายนอกนะคะมีการให้เยาวชนนะคะทั้งของราชภัฏอุตรดิตถ์วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์อย่างเงี้ยค่ะมาร่วมถอดบทเรียนจากกลุ่มผู้ประกอบการแม่ๆที่ทอผ้าหรือว่าทางสภาวัฒนธรรมเองก็ดีที่ไปให้ข้อมูลว่าแต่ละอำเภอค่ะมีดีอะไร ในแต่ละอำเภออย่างท่าปลาค่ะก็มีการถอดบทเรียนออกมาว่าผีตลกเป็นเทศกาลที่เรารู้จักกัน
ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ครับคือ ช่วงหลังมาผมมีความรู้สึกว่า นักศึกษา นะครับจะเริ่มที่จะกลับเข้ามาสนใจ นะครับเอกลักษณ์อัตลักษณ์รากของชุมชนต่างๆ
จริงๆเราเก็บข้อมูลกันมานานค่ะแต่ว่าด้วยสมัยก่อนเป็นการจดบันทึกนะคะทำรายงานส่งอาจารย์จดมือก็หายไปบางแต่ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันค่ะเราสามารถเก็บรวบรวมใส่ไว้ในฐานข้อมูลได้ อย่างการที่มาสัมภาษณ์มาเก็บแบบสอบถามอย่างเงี้ยค่ะเรามีหลักฐานที่จะสามารถที่จะเก็บไว้ใน ข้อมูลที่เก็บไว้ได้นานถ่ายทอดออกมาได้หลากหลายช่องทางค่ะเอาใส่ใน TikTok บ้างใน Facebook บ้างใน IG บ้างอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเผยแพร่ข้อมูลให้ได้
นะครับฝากถึงพี่น้องชาวอำเภอท่าปลานะครับให้มีความรู้สึกภาคภูมิใจถึงความเป็นท่าปลาครับเชิญครับ
ในส่วนของอำเภอท่าปลานะคะ มี วัฒนธรรมมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นผู้คนที่มีจิตใจเข้มแข็ง นะคะ จากสตอรี่ที่ได้ยินมาเนี่ยคือ เด็กๆยุคใหม่เองก็ดีนะคะเขาก็จะมีความภาคภูมิใจว่าบรรพบุรุษของเขาว่าเสียสละ